สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าการใช้งานบนตัวระบบ AccRevoX ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการใช้งานกันค่ะ สำหรับการตั้งค่าช่องทางการชำระเงินนะคะ จะเป็นการเพิ่มรูปแบบการชำระเงินของบริษัท ว่าทางบริษัทรองรับรูปแบบการชำระเงินในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเราเพิ่งเริ่มใช้งานครั้งแรก บนตัวระบบจะยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะคะ เราสามารถทำการเพิ่มข้อมูลได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือเป็นการกดคลิกเลือกคำว่าสร้างที่มุมขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการระบุรูปแบบการชำระเงินค่ะ ว่ารูปแบบการชำระเงินที่เราต้องการเพิ่มเป็นรูปแบบของธนาคารใด หรือหากไม่ใช่รูปแบบของธนาคาร เราสามารถเลือกเป็นอื่น ๆ แล้วก็ระบุประเภทของการชำระเงินได้เลยนะคะ ในประเภทของการชำระเงินบนตัวระบบจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน ก็คือเป็นประเภทการรับเงิน ประเภทการจ่ายเงิน และก็ประเภทการรับเงินและจ่ายเงินค่ะ กรณีที่เรามีการเลือกตั้งค่าเป็นประเภทการรับเงิน นั่นหมายความว่าช่องทางการชำระเงินที่เรามีการเพิ่มไป จะไม่แสดงข้อมูลในฝั่งของค่าใช้จ่ายให้เราเลือกใช้งานนะคะ ถ้ากรณีที่เรามีช่องทางการชำระเงินช่องทางเดียว และอยากให้บนตัวระบบแสดงข้อมูลทั้งฝั่งของรับเงินและจ่ายเงิน เราสามารถกดคลิกเลือกรับเงินและจ่ายเงินได้เลยค่ะ หลังจากเราเลือกประเภทการรับชำระเงินแล้ว ให้เราระบุรายละเอียดหรือข้อมูลช่องทางการชำระเงินนะคะ กรณีที่เราเลือกเป็นประเภทอื่นๆ ช่องนี้ก็จะเปิดให้เราคีย์ข้อมูลได้อิสระค่ะ อย่างเช่น เรามีการรับชำระนะคะ ในรูปแบบเงินสด เราก็สามารถกรอกข้อมูลลักษณะนี้ได้เลย แล้วก็ทำการกดสร้างข้อมูลค่ะ ตัวระบบก็จะทำการบันทึกรูปแบบการชำระเงินแบบนี้ให้เรา แต่หากเรามีรูปแบบการชำระเงินเป็นรูปแบบบัญชีธนาคาร เราสามารถกดคลิกคำว่าสร้าง แล้วก็เลือกบัญชีธนาคารนะคะ ระบุประเภทการชำระเงินเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ระบุชื่อบัญชีธนาคาร สาขาของธนาคารค่ะ แล้วก็ระบุเลขบัญชีธนาคารนะคะ ระบุประเภทการชำระเงิน หรือว่าประเภทของธนาคารนะคะ ว่าเป็นประเภทไหน เมื่อเรากรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดคำว่าสร้างค่ะ บนตัวระบบก็จะเพิ่มบัญชีธนาคารไว้ให้เราเลือกใช้งานลักษณะนี้ค่ะ กรณีที่เราเพิ่มข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือต้องการแก้ไขข้อมูล เราสามารถกดที่รูปดินสอ เพื่อเข้าไปทำการแก้ไขข้อมูล และก็อัปเดตข้อมูลใหม่ พร้อมกับกดอัปเดตแบบนี้ได้เลยนะคะ ใน part ถัดมาค่ะ จะเป็นการตั้งค่าหน่วยสินค้าและบริการ หน่วยสินค้าและบริการบนตัวระบบ AccRevoX นะคะ บนตัวระบบได้มีการเพิ่มหน่วยสินค้าที่มีการใช้เป็นประจำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กรณีที่เราต้องมีการเพิ่มหน่วยอื่นเพิ่มเติม เราสามารถกดคลิกคำว่าสร้างนะคะ แล้วก็ระบุชื่อหน่วยค่ะ หลังจากนั้นกดสร้าง บนตัวระบบก็จะเพิ่มหน่วยแบบนี้ให้เรานะคะ เราสามารถทำการค้นหาได้ค่ะ แต่ถ้าหน่วยที่เรามีการสร้างนะคะ เคยมีอยู่แล้วบนตัวระบบ เขาก็จะขึ้น pop-up แจ้งเตือนนะคะ ว่าข้อมูลซ้ำ เนื่องจากว่าบนตัวระบบมีแล้ว อันนี้เราก็ไม่ต้องทำการเพิ่มข้อมูลนะคะ ใน part ถัดไปค่ะ จะเป็นการเพิ่มรายชื่อลูกค้าและผู้จำหน่ายบนตัวระบบ AccRevoX ค่ะ สามารถเพิ่มได้ทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่ 1 เป็นการกดสร้างโดยตรงผ่านตัวระบบ AccRevoX ค่ะ ก็คือเป็นการคลิกคำว่าสร้างที่มุมขวานะคะ หลังจากนั้นให้เราระบุรายละเอียดของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกรหัสของลูกค้านะคะ กรอกรายละเอียดชื่อนะคะ แล้วก็ข้อมูลของบริษัทลูกค้าค่ะ โดยประเภทของลูกค้าจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบเช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นประเภทลูกค้า ลูกค้า slash ผู้จำหน่าย และก็ผู้จำหน่ายนะคะ กรณีที่เรามีการตั้งค่าเขาไว้เป็นลูกค้า นั่นหมายความว่าข้อมูลของเขาจะไม่แสดงในฝั่งของค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ถ้าเรามีการเลือกเขาเป็นผู้จำหน่าย นั่นหมายความว่าข้อมูลของลูกค้ารายนี้จะไม่แสดงในฝั่งของรายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าลูกค้ารายนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นทั้งลูกค้าเรา แล้วก็เป็นผู้จำหน่ายกับเราด้วย เราสามารถเลือกตั้งค่าเขาเป็นลูกค้า slash ผู้จำหน่ายได้ค่ะ แล้วก็ทำการเลือกรูปแบบของธุรกิจนะคะ ว่าลูกค้ารายดังกล่าวมีรูปแบบธุรกิจเป็นประเภทไหน เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ แล้วก็รายละเอียดของที่อยู่ต่างๆนะคะ ถ้ามีชื่อแล้วก็ข้อมูลติดต่อนะคะของบริษัทลูกค้า เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลที่ช่องนี้ได้ แล้วก็ทำการกดบันทึกข้อมูล บนตัวระบบก็จะทำการเพิ่มรายชื่อลูกค้าผู้จำหน่ายให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับรูปแบบที่ 2 เป็นการเพิ่มข้อมูลในรูปแบบของการ Import Excel นะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับบริษัทที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนระบบหรือมีการย้ายข้อมูลนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นข้อมูลแบบรวดเร็ว เราสามารถกดคลิกเลือกคำว่า Import Excel ค่ะ แล้วก็กดเลือก Download Template Excel หลังจากนั้นก็กดคลิกเลือกคำว่า ไฟล์ แล้วก็ Duplicate File นะคะ หรือว่ากดดาวน์โหลดไฟล์ออกมานำไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรามีการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เซฟกลับมาเป็นไฟล์ CSV นะคะ แล้วก็นำมาเลือกชุดไฟล์ แล้วก็อัปโหลดบนตัวระบบ บนตัวระบบก็จะทำการเพิ่มข้อมูลให้เราภายในครั้งเดียวเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการเพิ่มสินค้าและบริการบนตัวระบบ AccRevoX กันบ้างค่ะ สำหรับการเพิ่มสินค้าและบริการสามารถเพิ่มได้ 2 วิธีเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการเพิ่มรูปแบบที่ 1 จะเป็นการสร้างข้อมูลบนตัวระบบโดยตรง เราสามารถกดคลิกคำว่าสร้าง แล้วก็ระบุรายละเอียดของสินค้าและบริการเข้าตามฟอร์มของบนตัวระบบได้เลยค่ะ สำหรับประเภทของสินค้าบนตัวระบบจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบ ประเภทที่ 1 เป็นประเภทบริการ ประเภทที่ 2 เป็นประเภทสินค้าไม่นับสต็อก และประเภทที่ 3 เป็นประเภทสินค้านับสต็อกค่ะ กรณีที่เราต้องการคำนวณสต็อกหรือว่าคุมสต็อกบนตัวระบบ AccRevoX นะคะ ก็แนะนำให้เราทำการเพิ่มประเภทของสินค้าเป็นประเภทนับสต็อกค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการระบุรายละเอียดของสินค้าค่ะ รหัส Product ของสินค้า ชื่อของสินค้าค่ะ รายละเอียดของสินค้านะคะ ราคาซื้อและก็ราคาขาย ถ้าเรามีราคามาตรฐานเราสามารถระบุรายละเอียดในช่องนี้ได้ บนตัวระบบก็จะดึงข้อมูลนะคะ ไปแสดงบนเอกสารให้เราเช่นเดียวกันค่ะ ระบุหน่วยของสินค้านะคะ ว่าสินค้าที่เราขาย หรือว่าสินค้าที่เรามีการซื้อมาเราใช้ซื้อในหน่วยไหนค่ะ กรณีที่เป็นการยกยอดมาจากตัวระบบเดิม ถ้าเรามีสต็อกคงเหลือ เราสามารถระบุจำนวนสต็อกคงเหลือที่เมนูนี้ได้นะคะ แล้วก็ระบุต้นทุนต่อหน่วยคงเหลือได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่สำคัญในการเพิ่มสินค้าและบริการนะคะ ก็คือเป็นวันที่เพิ่มของสินค้าค่ะ อันนี้เราจะต้องมีการระบุข้อมูลด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่เรามีการออกเอกสารย้อนหลัง เราก็ต้องมีการระบุสินค้าตัวนี้นะคะ ก่อนวันที่ของการออกเอกสารนะคะ เมื่อเราระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ให้เรากดคำว่าสร้างค่ะ บนตัวระบบนะคะ ก็จะเก็บข้อมูลรายการสินค้าแบบนี้ให้เรา สำหรับรูปแบบที่2นะคะ จะเป็นการ Import Excel ค่ะ บนตัวระบบให้เราสามารถกด Import Excel แล้วก็ดาวน์โหลด Template นะคะ นำไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ CSV นะคะ แล้วก็นำกลับเข้ามาบนตัวระบบ ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวค่ะสำหรับการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มรูปภาพนะคะ แล้วก็การเพิ่มลายเซ็นบนตัวระบบ กรณีที่เรามีลายเซ็นที่ต้องการเพิ่มเข้าบนตัวระบบ เราสามารถกดเลือกนะคะ แล้วก็ค้นหาไฟล์ลายเซ็นที่เรามีการเก็บผ่านตัวระบบเลยนะคะ ว่าเรามีการเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน กดเลือกไฟล์ค่ะ แล้วก็กด Open หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูล บนตัวระบบก็จะทำการเก็บไฟล์ลายเซ็นตัวนี้ไว้ให้เรา และเมื่อเรามีการสร้างเอกสารหรือว่ามีการอนุมัติรายการ เขาก็จะนำชื่อนามสกุลแล้วก็ลายเซ็นตัวนี้ไปสแตมป์ให้บนเอกสารเลยค่ะ เมนูสุดท้ายของการตั้งค่านะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าการเชื่อมต่อระบบค่ะ ใน part นี้นะคะจะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวระบบบัญชีที่ชื่อว่า AccRevo The Book นะคะ เพื่อที่จะได้ส่งเอกสารให้กับทางนักบัญชีทำงานต่อแบบออนไลน์ วิธีการตั้งค่านะคะ ให้เรากดคำว่าสร้างค่ะ แล้วก็ระบุชื่อระบบนะคะที่เราต้องการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นให้ระบุชื่อบัญชี แล้วก็ระบุ API Key นะคะ โดยกรณีที่เรายังไม่ทราบข้อมูล API Key เราสามารถติดต่อแจ้งขอข้อมูลผ่านอีเมล customercare@accrevo.com ได้เลยค่ะ เมื่อเรามีการกรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดบันทึกข้อมูล บนตัวระบบก็จะทำการอัปเดตข้อมูลการเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติค่ะ